น้องได้ ไปค่ะเหล่านางฟ้า ค่ะ เหล่านางฟ้า
นะโมข้าจะไหว้ พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนง
เจริญพรมานั่งในศาลนี้
ตรงทางพระนิพพาน
เท่าไหร่ครับให้
ขอให้ครบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน
ด้วย เจริญพร
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน
ตั้งใจ ไหว้พระพร้อมกัน
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต
ธังสรณังคัจฉามิ
จำนง ตรงทางพระนิพพานขอให้ครบ
ธัมมัง
ดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน
สรณังคัจฉามิ สัมโมทนียสถานชื่นชม
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว
ในบุญญาธิการที่โยมซึ่งเป็นเจ้าภาพใจดี
พระจุลามณ
เศรษฐีพระธาตุแห่งีนี้
เจดีย์สถาน
อากาศเย็นสบาย
เป็นที่ไหว้ที่สัก
พระธาตุตั้งอยู่บนยอดเขาช่องลม
การ
อากาศจะโชยลมจะพัดอย่างนี้ตลอด ถ้าโยมจังหวัดนครสวรรค์ผู้สนใจใคร่ในธรรม อยากจะมาปฏิบัติธรรม จะ2 วัน 3 วัน 5 วันก็ มาพักผ่อนถือว่าเป็นสถานที่ อบรมพัฒนาทางจิตใจ โยมเคยชำระร่างกายวันหนึ่ง2 ครั้ง 3 ครั้งอาหาร ก็กินตั้งหลายครั้ง แต่อาหารใจเราก็ไม่ค่อยได้ให้กันอย่างเต็มที่ วันนี้โยมมาเอาบุญ โยมได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล บุญคือคุณงามความดี ความดีนี้ ทุกคน มีสิทธิ์ที่จะทำได้ แต่ คนส่วนใหญ่ที่จะเข้าถึงบุญ จริงๆนั้น มีไม่มาก คนเข้าถึงบุญจริงๆสามารถ มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์ ก็หายากหน่อย ใช่ไหมโยม แต่เราจะเอาทานนอกกายที่โยมน้อมนำมาเนี่ย เขามีวางขายตามร้านตลาดเยอะแยะ เรียกว่าอามิสทาน โยมได้เตรียมจัดหาอามิสทาน อันนี้เป็นเครื่องหมาย ของผู้ใจบุญใจกุศลที่แสดงออก ในการให้ทาน และโยมก็ได้สมาทานศีล เบญจโยมจะขึ้นบันได โยมต้องไต่จากขั้นแรกก่อน อาทิสีลังปฏิฏฐาจะ กัญญาณานันจะมาตุกังปมุขขังสัพพธัมมานัง ศีลเป็นบันไดขั้นแรก ศีลเป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย ศีลเป็นประมุขของธรรมทั่วไป ศีลเริ่มรักษายากกว่าการให้ทานแล้วนะ ทานนี้เราอยากจะทำทานซื้อของตรงไหน
นะโม ข้าจะไหว้
ไปถวายพระที่ไหนวัดไหนก็ได้
พระเต มีโพธิสัตโต
แต่การถวายนั้นเราก็ต้องเป็นผู้มีศีลเข้าใจไหมโยม
พิญ โยด้วยเน กขม บารมี พระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันต์ ตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะโมข้าจะไหว้พระมหาชนกโพธิสัตโต พินโยด้วยวิริยะบารมี พระชินสีห์
อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนัน ตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ผู้ใหญ่ไปรอ
นะโมข้าจะไหว้พระสุวรรณสาโพธิสัตโต พินโยด้วยเมตตาบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนัน ตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะโมข้าจะไหว้ พระเนมิราชโพธิสัตโตพินโยด้วยอธิฐานบารมี พระชินสีห์
อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนัน ตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระมโหสถโพธิสัตโตปิญโยด้วยปัญญาบารมี พระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนัน ตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง
ตอนนี้กำลังจะมาช้อปปิ้งที่ร้านผ้าไหม
ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา
บ้าน
กุศล
เข้า
สัมปัน
ร้านผ้าไหม ซื้อเลยอาริวันถูกใจซื้อเลยเตรียมไปเลย จะไปเที่ยวอ่ะ เบอร์โทรในถุงมีเปล่านะ เอาเลย นี่ นี่ตรงนี้นี่ กำลังช้อปปิ้ง เสื้อผ้าไหมไทย